สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกันธาตุดินกับเรื่องราวของวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ปีมะโรงนี้ ดาวพฤหัสดาวบุญกุศล ดาวความสุขุมรอบคอบความเป็นผู้ใหญ่ศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามนะคะ ย้ายเข้าไปอยู่ใน เรือน ราศีพฤษภค่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างมาวางแผนร่วมกันกับเพื่อนๆชาวกันนะคะ พฤหัสดาวตัวแทนของพันธุบ้านความผูกพันมั่นคง และเป็นดาวตัวแทนของปัตตนิหุ้นส่วนคู่ค้ากันเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับคนรักคู่ครองนะคะ พฤหัสพันธุพฤหัสปัตตนิไปอยู่ในเรือนสุภะความสำเร็จเป้าหมายความรุ่งเรืองได้รับการสนับสนุนส่งเสริมค่ะ1 ปีเต็มๆเลยค่ะอยู่ไปพบกับดาวมฤตยูซึ่งรออยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็มฤตยูนี้ก็เล็งมาที่ เพื่อนการงานการสังคมนะคะ พฤหัสอยู่ในเรือนดาวศุกร์สุภะแม้จะอ่อนกำลังนะคะ การเงินรายได้แต่ก็มีดาวอาทิตย์มหาอุด วินาศนะคะทางไกลการยกย้ายเพื่อรับตำแหน่งหน้าที่นี้มั่นคงเข้มแข็ง การได้ยศตำแหน่ง จากการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนอกถิ่นเกิดนะคะการเดินทางไกลนี้ก็ได้พบกับ มิตรสหายทางไกลค่ะนำพาให้ตนเองได้พบกับ กรรมอาชีพการเงินรายได้และเป็นการลงทุนที่มั่นคงเข้มแข็งนะ การลงทุนนะคะ ในรอบ 30 ปีหมุนมาไปยาวๆอีก1 ปีครึ่ง เสาในเรือนอริในเรือนราหู อุปสรรคปัญหานั้น ก็ได้พบกับ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะกับเพื่อนการงานการสังคมเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามราหูเล็งลัคนานะคะ การเปลี่ยนแปลง เกี่ยวข้องกับแวดวงการงานการสังคมค่ะพฤหัส ในเรือนสุภะนะคะเกี่ยวข้องกับเพื่อนค่ะ1 ปีเต็มๆค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้มาดู ไพ่ทาโร่ค่ะ ชีวิตจะ balance สมดุลลงตัวได้ก็ต้อง มีมากก็ให้ผู้ที่มีน้อยกว่านะคะเพิ่มบารมียิ่งให้ยิ่งได้ค่ะชีวิตสมดุลลงตัวกับการเงินรายได้ นะ พฤหัสอยู่ในเรือนดาวศุกร์การเงินและความรุ่งเรืองเป้าหมายนะคะ ความโชคดีสุขนี้ จะสุขได้ก็ถอยให้ห่างไกลจากความทุกข์นะคะ เศรษฐีใจดีใจบุญนี้ จะมีความสุขได้ก็บริหารที่ใจนะคะ เศรษฐีแค่ไหนก็มีความทุกข์ได้เมื่อความสัมพันธ์ทางใจเริ่มที่ตนเองค่ะ แบ่งปัน ให้กับคนอื่นได้สุขที่ได้แบ่งปันค่ะ สุขได้เริ่มที่ใจ ก็ ขยายผลออกไปทะยานไปข้างหน้า สิ่งที่ปรารถนามีผู้คนหลั่งไหลมาคนต่างถิ่นยกย้ายเดินทางไกลแคล่วคล่องว่องไวที่ผ่านมา ก็ได้พบกับ เหตุตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม เชื่อมั่นว่า ชาวกันพบแล้ว ก็ มีการติดต่อค้าขายร่วมกันกับคนต่างถิ่นค่ะ การตัดสินใจ อย่าลังเลโลเลนะคะเพื่อ งานทางไกลการสื่อสารสื่อโซเชียลมีเดียที่ผ่านมา ราช้าบ้างอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลก็จะได้เริ่มต้นเดินทางได้ทำในสิ่งที่รักเฉลิมฉลองกับการเริ่มต้นร่วมยินดีปัญหาถ้าจะมีก็คือความอดทนข่มกั้นนะคะเป็นคนเก่งพลิกวิกฤตเป็นโอกาสชนะคนอื่นเหมือนแสนชนะใจตนจึงแท้แน่นอนกว่าตัวแทนของตนเองค่ะดาวพุธกับดาวอังคาร ชนะคนอื่นชนะใจตนก่อนนะคะวันสำคัญของชีวิตมี2วันดาวเกตค่ะอยู่ในเรือนอรินะคะก็ไปพบกับ ท่านสวสูงวัยนะคนเก่าแก่ผู้มีความ รู้ความสามารถพบแล้วก็ได้เรียนรู้จากเขาค่ะ สุขนั้นอยู่ที่เราเองสิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะคะ ถ้าไปพบแล้วความสุขอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ข้างนอกค่ะ บำเพ็ญตบะพอกินพอใช้พอเพียงนะคะมีโอกาสเป็นเศรษฐีที่มีความสุขสุขที่ใจเริ่มที่ข้างในค่ะ